จากเด็กน้อยบนเวทีประกวด สู่ศิลปินผู้ปลุกหัวใจลูกทุ่ง เรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจของต้นข้าวสุปรียา สวัสดีครับทุกท่าน ข่าวริมคลองว่าด้วย การกลับมาที่อบอุ่นหัวใจ การกลับมาเยือนเวทีดวลเพลงชิงทุนของต้นข้าวสุปรียา ในฐานะศิลปินรับเชิญพิเศษ ไม่ใช่เป็นเพียงการแสดงธรรมดา แต่เป็นภาพสะท้อนการเดินทางอันน่าทึ่ง บรรยากาศในสตูดิโอวันนั้นอบอวลไปด้วยความสุขและความภาคภูมิใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รอยยิ้มของเหล่าคณะกรรมการที่มองเธอด้วยสายตาเปี่ยมด้วยความเอ็นดู มันไม่ใช่รอยยิ้มของการตัดสิน แต่เป็นรอยยิ้มของครูที่เห็นลูกศิษย์เติบโต และประสบความสำเร็จอย่างงดงาม พวกท่านพยักหน้าด้วยความชื่นชม การกลับมาในครั้งนี้จึงเป็นมากกว่าการร้องเพลง แต่คือการตอกย้ำเรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่ใช้ความฝัน ความพยายาม และหัวใจที่งดงาม เปลี่ยนเวทีประกวดให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเสียงที่จะปลุกหัวใจคนทั้งชาติ ก้าวแรกบนเวทีแห่งความฝัน หากย้อนเวลากลับไป หลายคนยังคงจำภาพของเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่ยืนอยู่บนเวทีดวลเพลงชิงทุนด้วยหัวใจที่เกินร้อย สายตาของเธอเปล่งประกายแห่งความฝัน แต่ก็ยังแฝงไว้ด้วยความตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัด ภาพนั้นช่างแตกต่างจากภาพของศิลปินสาวที่มั่นใจ และเปี่ยมด้วยพลังในวันนี้โดยสิ้นเชิง เวทีดวลเพลงชิงทุน เปรียบเสมือนบ้านหลังแรก ที่มอบโอกาสและสร้างฝันให้เด็กบ้านนอกคนหนึ่ง ได้ก้าวเดินบนเส้นทางสายดนตรี จนกลายมาเป็นศิลปินขวัญใจคนทั้งประเทศอย่างเต็มภาคภูมิ ก้าวแรกที่มั่นคงบนเวทีแห่งนี้ ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางแห่งการเติบโตที่ยิ่งใหญ่และน่าจดจำ การเดินทางแห่งการเติบโต ขัดเกลาเพชรให้เปล่งประกาย จากวันแรกจนถึงวันนี้ ต้นข้าวสุปรียาได้พิสูจน์ให้เห็นถึงการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งในทุกมิติ ดั่งเพชรที่ถูกขัดเกลาจนส่องประกายเจิดจรัส พัฒนาการสู่ความเป็นมืออาชีพ การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัด สามารถสรุปได้ตามตารางต่อไปนี้ วันแรกบนเวที ศิลปินเต็มตัวในวันนี้ การแสดงบนเวที ยืนร้องเพลงด้วยหัวใจเกินร้อย สายตาเปล่งประกาย แต่แฝงไว้ด้วยความตื่นเต้น การแสดงบนเวที มีความเป็นมืออาชีพ entertain ได้อย่างเป็นธรรมชาติ มีปฏิสัมพันธ์และหยอกล้อกับแฟนคลับอย่างพอดีและน่ารัก การร้อง เสียงร้องใสซื่อตามวัย แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น การร้องสามารถร้องเพลงผสมผสานกับศิลปินรุ่นพี่ได้อย่างกลมกลืน เสียงไม่ถูกกด แต่กลับส่งเสริมกันและกันอย่างลงตัว ภาพลักษณ์และการแต่งกาย ภาพของเด็กน้อยที่น่าเอ็นดู ภาพลักษณ์และการแต่งกาย ลุคสาวน้อยเกาหลีที่มีสไตล์และเป็นมืออาชีพ โดดเด่นด้วยทรงผมสั้น สวมชุดสีขาวสะอาดตาในคืนแรก และชุดดำลุคเรียบเท่แต่สง่างามในคืนถัดมา พร้อมกางเกงยีนส์ทรงสุภาพที่เหมาะสมกับวัย เสียงตอบรับที่พิสูจน์ความสำเร็จ พัฒนาการของเธอไม่ได้สะท้อนผ่านสายตาของคณะกรรมการเท่านั้น แต่ยังชนะใจแฟนคลับทั่วประเทศอย่างล้นหลาม ความคิดเห็นในโลกโซเชียลต่างเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เช่น ดูไปยิ้มไปน้ำตาคลอ และน้องโตขึ้นมากแต่ยังคงความน่ารักเหมือนเดิม ซึ่งแสดงถึงความผูกพันที่แฟนคลับมีต่อเธอตั้งแต่แรกเริ่ม บทพิสูจน์ที่ทรงพลังที่สุดอาจมาจากการสารภาพของแฟนรายการท่านหนึ่งที่กล่าวว่า หลังจากต้นข้าวประกวดจบไป เขาถึงกับเลิกดูรายการดวลเพลงชิงทุนไปเลย และเพิ่งกลับมาดูอีกครั้ง ก็ในตอนพิเศษที่เธอมาเป็นศิลปินรับเชิญนี่เอง นี่คือเครื่องยืนยันถึงพลังดึงดูด และความรักอันเหนียวแน่นที่แฟนคลับมีต่อเธอโดยเฉพาะ ปรากฏการณ์นี้ยังสะท้อนผ่านภาพที่จับต้องได้ อย่างพวงมาลัยเงินสดในงานแสดงที่จังหวัดสุโขทัย ซึ่งมีจำนวนมากจนแทบไม่มีที่ห้อยบนตัวน้อง สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความรักและการสนับสนุนที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล แต่เบื้องหลังภาพความสำเร็จเหล่านี้ คือรากฐานที่สำคัญที่สุด นั่นคือหัวใจและทัศนคติของเธอเอง หัวใจแห่งความสำเร็จ ทัศนคติที่ชนะใจมหาชน จากการวิเคราะห์เส้นทางของเธอ ปัจจัยสำคัญที่นอกเหนือไปจากพรสวรรค์ สามารถกลั่นกรองออกมาเป็นคุณสมบัติหลักที่เยาวชนสามารถเรียนรู้ได้ นั่นคือการผสมผสานอันทรงพลังระหว่างความแข็งแกร่งภายใน และความอ่อนน้อมถ่อมตน ความสำเร็จของต้นข้าวไม่ได้มาจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากแก่นกลางของทัศนคติที่แข็งแกร่ง พลังบวก และมองโลกในแง่บวก เปรียบเสมือนเกราะป้องกันที่ทำให้เธอก้าวผ่านดราม่าต่างๆ ไปได้ ในขณะเดียวกัน ความอ่อนน้อมและความกตัญญูก็ทำหน้าที่เป็นเข็มทิศที่นำการเติบโตของเธออยู่เสมอ การไม่หยุดพัฒนาตนเอง และความกตัญญูต่อเวที และครูบาอาจารย์คือสิ่งที่ทำให้ชื่อของต้นข้าวสุปรียายังคงอยู่ในหัวใจของคนดูอย่างยั่งยืน ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งนี้เอง เธอจึงไม่ได้เป็นเพียงศิลปินที่ประสบความสำเร็จ แต่ยังได้สร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ต่อวงการเพลงลูกทุ่งอีกด้วย ผู้ปลุกกระแส มากกว่าแค่ศิลปิน แต่คือผู้เชื่อมยุคสมัย เป็นเวลากว่า สิบ ปีที่วงการเพลงลูกทุ่งดูจะซบเซาลง หลังการจากไปของศิลปินในตำนานที่เปรียบเสมือนเสาหลักของวงการ ทั้งพุ่มพวงดวงจันทร์ ยอดรักสลักใจ ไวยพจน์เพชรสุพรรณและสายันสัญญา แต่การมาถึงของต้นข้าวสุปรียาได้ปลุกบรรยากาศของคนรักลูกทุ่งกลับมาอีกครั้งอย่างน่าทึ่ง เธอทำหน้าที่เป็นสะพาน การเชื่อมของคนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่า ทำให้บทเพลงลูกทุ่งกลับมาเป็นที่ชื่นชอบในวงกว้าง สร้างปรากฏการณ์ที่หลอมรวมใจคนทุกวัย ให้หันกลับมาฟังเพลงที่เป็นรากเหง้าของวัฒนธรรมไทย พอมีน้องต้นข้าวมาเนี่ย บรรยากาศของคนรักลูกทุ่งก็กลับมาครับ น่าเป็นการเชื่อมของคนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่า บทบาทนี้ทำให้เธอมากกว่าแค่ศิลปิน แต่เป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการต่อลมหายใจ และคืนความคึกคักให้กับวงการเพลงลูกทุ่งในยุคปัจจุบัน ถอดรหัสแรงบันดาลใจจากต้นข้าวสุปรียา เรื่องราวการเดินทางของต้นข้าวสุปรียา ได้มอบบทเรียนอันล้ำค่า และเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ที่กำลังไล่ตามความฝัน ซึ่งสามารถถอดรหัสออกมาเป็น สาม บทเรียนสำคัญได้ดังนี้ หนึ่ง ความพยายามไม่เคยทรยศใคร จากเด็กน้อยที่ต้องไต่เต้าด้วยความอุตสาหะ สู่การเป็นศิลปินขวัญใจมหาชน เส้นทางของเธอพิสูจน์ให้เห็นว่า ความมุ่งมั่นและความพยายามอย่างไม่ย่อท้อ คือกุญแจที่ไขประตูสู่ความสำเร็จได้เสมอ สอง ทัศนคติที่ดีคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด การมีพลังบวกและมองโลกในแง่บวก ไม่เพียงแต่จะช่วยผ่านพ้นอุปสรรคและดราม่าต่างๆ ไปได้ แต่ยังเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนรอบข้าง รักและพร้อมที่จะสนับสนุน สาม อย่าลืมรากเหง้าของตนเอง การกลับมาเยือนเวทีดวลเพลงชิงทุนซึ่งเปรียบเสมือนบ้านหลังแรก ด้วยความกตัญญูแสดงให้เห็นว่าการไม่ลืมจุดเริ่มต้นและผู้มีพระคุณ คือหัวใจสำคัญของการเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน เส้นทางของต้นข้าวคือข้อพิสูจน์ที่มีชีวิตว่า เด็กหญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง สามารถยืนหยัดบนเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ ไม่ใช่เพียงด้วยพรสวรรค์ แต่ด้วยหัวใจที่ไม่เคยลืมบ้านหลังแรกของตนเอง ข่าวริมคลอง